สวัสดีครับสำหรับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า อินทิเกรต e กำลัง x ลบ e กำลังลบ x ส่วนด้วย e กำลัง ส่วนด้วย e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ทั้งหมดยกกำลังเศษ5ส่วน2 dx นะครับ เพราะนั้นก็ใช้วิธีแทนค่าเหมือนเดิมก็เลือกตัวที่ดูซับซ้อน กว่าก็ จริงๆจะเลือกอันไหนก็ได้เพราะมันดูก็เหมือนกันเนาะนี้ขอเอาข้างล่างแล้วกันตัววงเล็บนี้นะครับ ก็ ดึงมาเลยครับก็ให้ เปลี่ยนปากกากันครับ สีน้ำเงินให้ u เท่ากับตัวก้อนข้างล่างเนาะก็คือ e กำลัง x ลบ บวกไม่ใช่ลบ บวกด้วย e กำลังลบ x นะครับ เพราะฉะนั้น du by dx ได้เท่าไหร่ครับ ก็ดิฟเข้าไปเลยเนาะ ดิฟตัวแรก ดิฟ e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x ดิฟ e กำลังลบ x ก็ได้ ลบ e กำลังลบ x เนาะ ลบเจอบวกก็ได้ลบ อย่างนี้เนาะ ก็ดิฟเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นย้ายข้างครับ ก็เลยได้ du มีค่าเท่ากับ e กำลัง x ลบกับ e กำลังลบ x เนี่ย คูณกับ dx เนาะ เพราะฉะนั้น dx ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ du ส่วนด้วย e กำลัง x ลบ e กำลังลบ x นี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ นำ2ตัวนี้ไปใช้เนาะ ก็คือ ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ ที่จะเอาไปใช้งาน ก็ จัดการเลยครับ เพราะนั้นในโจทย์นี้แทนค่าไปครับ ก็เลยได้เท่ากับอินทิเกรตเท่าไหร่ครับ ข้างบนก็ e กำลัง x ลบ e กำลังลบ x เนาะ แล้วก็ ส่วนด้วย ข้างล่างคือใครครับ ข้างล่างก็คือวงเล็บ e กำลัง x บวกด้วย e กำลังลบ x ก็คือ u ตัวนี้เนาะ ก็ไม่ต้องใส่วงเล็บแล้วกัน <laughs> ก็ใส่ไปเป็น u กำลังเศษ5ส่วน2นะครับ dx คือใครครับ dx ก็ ตัวนี้เนาะ ก็คือ du ส่วนด้วย e กำลัง x ลบ e กำลังลบ x ก็ใส่เข้าไปครับ ก็ได้ du ส่วนด้วย e กำลัง x ลบ e กำลังลบ x เพราะฉะนั้นก็ 2ก้อนนี้ตัดกันเนาะ ก็เลยเหลือเท่าไหร่ครับ เหลืออินทิเกรต ก็จะเป็นข้างบนก็เหลือแค่ du เนาะข้างล่างก็ u กำลังเศษ5ส่วน2ก็เอากลับขึ้นไปไว้ข้างบนจะได้อินทิเกรตง่ายๆ ก็ได้เท่ากับอินทิเกรต u กำลังลบเศษ5ส่วน2 du เพราะนั้นอินทิเกรตได้แล้วเนาะ ก็อินทิเกรตก็ทำไงครับ เลขยกกำลัง บวก1เนาะส่วนด้วยข้างล่างก็เอาเลขยกกำลังที่เห็นนั่นแหละเอามาบวก1เหมือนกัน แล้วก็บวก c เพราะนั้นได้คำตอบเท่าไหร่ครับ ก็เลยได้ u กำลัง ลบ3ส่วน2เนาะ ส่วนด้วยลบเศษ3ส่วน2แล้วก็บวก c แล้วก็กลับเศษกลับส่วนเนาะตัวหารข้างล่างลบ3ส่วน2ก็เป็นไปหน้าเนาะ เลยได้ลบเศษ2ส่วน3 u กำลังลบ3ส่วน2บวก c แทนค่า u เข้าไปครับ ก็เป็นลบเศษ2ส่วน3คูณ u u มีค่าเท่าไหร่เอ่ย ก้อนนี้เนาะ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ก็ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ทั้งหมดยกกำลัง ลบ3ส่วน2บวก c นี่เนาะ ซึ่งปกติเวลาเราตอบเราก็ควรจะตอบเลขชี้กำลังที่มันเป็นบวกนะครับ เลยได้เท่ากับลบ2ส่วนด้วย3คูณกับวงเล็บ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ทั้งหมดยกกำลังเศษ3ส่วน2บวก c อย่างนี้เนาะ ก็ควรจะเคลียร์เลขยกกำลังให้มันเป็นบวก ให้เขาสักหน่อยนึง หรือจะไม่ก็ได้นะ หรือจะตอบในบรรทัดนี้ก็ได้ ถูกทั้งคู่ครับ ทั้งคู่เลย ก็ได้ทั้งสองบรรทัดนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ